ดาเป็นน้องที่ไม่ใช่คนไทยนะแต่น้องเข้ามาทำงานที่เมืองไทยมีใจ รักแล้วก็ได้รับโอกาสเหมือนกันจน ได้พัฒนาตนเองนะคะมาใช้สินค้าจนเกิด ผลลัพธ์และก็ประทับใจแล้วก็สามารถทำต่อยอดนะคะได้นะคะน้องเองนะคะวันนี้มุ่งมั่นมากๆนะคะ จัด เวลามาให้พวกเราเพื่อมาให้ ความรู้กับเรื่องสินค้านะพร้อมกับพวกท่านหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะกด999ให้กับ น้องยาย่าหน่อยค่ะ
โอ้ค่ะบัดเดียวสุดยอดมากๆค่ะเสียง ฟังแล้วอยากจะทำเลยค่ะขอให้ทุกท่านกดหัวใจรัวๆค่ะให้วิทยากรเราและที่เขามาให้ข้อมูลในเรื่องของบริษัทด้วยนะคะ หนูขอแนะนำตัวเป็นทางการเลยค่ะหนูชื่อริยาภาค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้ที่เปิดโอกาสถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คนโบราณพุทธค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ upline โค้ชทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้ววิธีคิดให้หนูสู้มาถึงวันนี้ได้นะคะขอให้ทุกท่านกดหัวใจรัวๆให้กำลังใจกับ upline แล้วก็โค้ชของหนูด้วยค่ะแล้วลิงยิ่งลืมไม่ได้ค่ะคือโค้ดกบนะคิดฟรีเป็นโค้ดประจำทีมของเราเลยค่ะขอให้ทุกท่านกด999รัวๆเป็นกำลังใจให้โค้ชกบของเราด้วยนะคะโอ้โหหัวใจมารัวๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เกาๆมารัวๆด้วยโอ้โหสุดยอดมากค่ะ ทุกท่านพร้อมแล้วนะคะจะฟังรับรู้ในเรื่องของสินค้านะคะ เมื่อกี้ทุกท่านได้ฟังเลยนะว่าบริษัทของเราดีใช่ไหมคะแต่ทุกท่านรู้ไหมว่าบริษัทของเราดีเติมโตเพราะอะไรคะทุกปีเพราะว่าบริษัทของเรามีกลยุทธ์ในการพัฒนาสินค้าตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะเรามาดูว่าบริษัทของเรามีกลยุทธ์อะไรบ้าง เจ้าของของเราคือนายแพทย์จิตวีจิตภาวนานะคะท่านมีกลยุทธ์ในการพัฒนาสินค้า3กลยุทธ์ด้วยกันนะคะกลยุทธ์แยกกลยุทธ์แรกความหลากหลาย นอกจากเรามีสาขาที่เยอะแล้วเราก็มีสินค้าที่เยอะด้วยค่ะสินค้าของเรามากกว่า90รายการแล้วแบ่งเป็น6แบรนด์ด้วยกันนะคะ กลยุทธ์ที่2นวัตกรรมทันสมัยข้างนอกสินค้าข้างนอกไม่มีแต่บริษัทของเรามีเลยค่ะมันมีกรมหนึ่งคือกรมย้อนวัยชรานะคะ ทำให้แบบเซลล์เสื่อมกลับมาเป็นเซลล์สดเลยค่ะข้างนอกไม่มีแต่บริษัทของเรามีเรามาดูกลยุทธ์ที่3คุ้มค่าเงิน สินค้าที่ออกมาต้องคุ้มค่าเงินที่ลูกค้าจ่ายไปนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เงินหายากมากเลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่ซื้ออะไรใช้อะไรเราก็ต้องคิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไปไหม บริษัทของเราผลิตสินค้ามาคุ้มค่าเงินที่ลูกค้าจ่ายไปมากๆเลยค่ะเรามาดูสินค้าตั้ง6กลุ่มเลยค่ะนะคะกลุ่มแรกก็กลุ่มโนชินอนนะคะกลุ่มอาหารเสริมดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกเลยค่ะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะดูแลสุขภาพเหมาะกับคนที่ชอบดูแลสุขภาพเลยค่ะ กลุ่มนี้ เจ้าของบริษัทของเราก็มีจัดเซตให้เราเรียบร้อยนะคะเรามาดูว่าเซตแรกเลยนะคะ เป็นเซตดีท็อกลำไส้เลยค่ะ ในห้องนี้มีใครเคยดีท็อกลำไส้ไหมคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเราไม่เคยเอาลำไส้ของเรามาล้างใช่ไหมคะนี่ก็มีสองแบบเลยค่ะที่ดีท็อกลำไส้แล้วก็เปลี่ยนไฟตวีกล่องสีเขียวกับไฟตวีลิปกล่องสีม่วงนะคะไฟตวี กล่องสีเขียวก็เป็นรสชาติแบบกีวีนะคะช่วยไปดีท็อกลำไส้กำจัดของเสียที่ตกค้างช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายคนที่ระบบขับถ่ายยากนะคะอย่าลืมนะคะ4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งถ่ายครั้งเดียวจะเป็นเสียงมากเลยค่ะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะอย่าลืมค่ะไฟตวี สามารถช่วยล้าง สิ่งที่สกปรกในลำไส้ของเราได้ด้วยนะคะทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงนะคะ ไฟตวีที่2ก็ไฟตวีลิปนะคะสีม่วงกองสีม่วงนะคะช่วยดีท็อกลำไส้แต่เพิ่มดีท็อกตับเลยนะคะล้างสารพิษในตับได้ดีมากๆเลยค่ะเหมาะกับคนผู้ชายที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะอย่าลืมนะคะตับมันเป็นจุดที่สำคัญในร่างกายของเรามากๆเลยค่ะอย่าลืมค่ะเอาไฟตวีลิปไปล้างนะคะแล้วก็ดีท็อกตับของเราได้ด้วยค่ะ ที่3ก็เป็นที่คอลพัทที่คอลพัทช่วยล้างสารพิษในเส้นเลือดช่วยดีท็อกเลือดเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะเหมาะกับคนที่ทำงาน ที่แบบมันมี สารเคมีเยอะนะคะเราสามารถกินแทนน้ำได้นะคะอย่าลืมนะคะให้ที่โคลพัทล้างสารพิษในเส้นเลือดดีท็อกเลือดให้เรานะคะ ชุดนี้ก็ชุดเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรามีน้ำว่านแอดเวลานะคะช่วย ล้าง แล้วก็ช่วย ลดอาการอักเสบช่วยลด น้ำตาลในเลือดของเราสมานแผลได้ด้วยนะคะแล้วป้องกันโรคโควิดได้ด้วย แล้วก็มันมีตัวหนึ่งก็ที่ไฟตวีโปรไบโอติกนะคะช่วยเติมจุลินทรีย์ให้ลำไส้ของเราช่วยให้ลำไส้ของเราแข็งแรงด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคนที่ทานอะไรนิดทานอะไรน้อยปวดท้องเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราจุลินทรีย์ในตัวของเราไม่ดีขึ้นเยอะอย่าลืมเอาไฟตวีโปรไบโอติกไปช่วยเติมจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเรานะคะที่3ก็เป็นที่โคลพัทนะมันเป็นช่วยดีท็อกลำไส้ของเราช่วย ดีท็อกเลือดของเรานะคะแล้วก็ที่4ก็เป็นโนติก้าช่วยเติมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ของเราแข็งแรงเลยค่ะเพราะว่าผลิตจากเห็ดหลินจือแล้วก็ถั่งเช่าด้วยค่ะแล้วก็ที่5ก็เป็น SOD More ผลิตจากผักผลไม้125ชนิด5ฤดูกาล5สีด้วยค่ะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะดูแลสุขภาพคนที่อยากสวยอยากหล่ออย่าลืมนะคะ SOD นะคะช่วยให้ เซลล์เสื่อมกลับมาเป็นเซลล์สดเลยค่ะยิ่งกินทำให้ อายุ53กลับมาเป็น35เลยค่ะสุดยอดมากๆค่ะเราไปดูกรมต่อไปนะคะที่กรมดูแลเฉพาะจุดเลยค่ะโอ้คนหม้อของเรา จัดมาเรียบร้อยเลยนะคะสุดยอดมากๆค่ะอันนี้ก็แดช่วยในเรื่องกระดูกนะคะผลิตจากกระดูกอ่อนปลาฉลามนะคะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงช่วยลดปัญหากระดูกปกกระดูกแตกง่ายนะคะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงมากขึ้นเหมาะกับคนที่ อายุเยอะมากขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะเอาเบียร์ไปช่วยดูแลกระดูกของเรานะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสายตาก็เป็นจุดที่สำคัญมากๆในตัวของเรานะคะคือทาเกตนะคะช่วยลดอาการ เสื่อมของกระจอประสาทตานะคะลดความเสี่ยง ให้ตาเกิด ตาเหลือตาหลงก็ตาต่อด้วยนะคะสุดยอดมากๆค่ะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคือโลนะคะช่วยบำรุงสมอง เด็กก็ทานได้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะทำให้ความจำของเราดีช่วยในเรื่อง โรคอัลไซเมอร์ด้วยนะคะสำหรับ ท่านที่มีอายุเยอะแล้วนะคะลงลืมๆนะคะอย่าลืมค่ะเอาโฟลไปช่วยเติมนะคะอันนี้ก็กรมต่อไปก็ดูแลเฉพาะจุดเหมือนกันนะคะก็อันนี้จะดีมากๆเลยค่ะดูแล เฉพาะเลือดเลยค่ะที่มีไขมันในเส้นเลือดมารีนากับโอริตามินนะคะผลิตจาก น้ำมันจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะแล้ว งาดำด้วยค่ะลดคอเลสเตอรอลในเลือดทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงลดความเสี่ยงจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยค่ะอย่าลืมนะคะ โอริตามินนะคะแล้วก็มารีนาผลิตจากน้ำปลา ทะเลน้ำลึกนะคะช่วยดูแลหลอดเลือดดูแลหูโรคหัวใจด้วยค่ะถ้าหลอดเลือดเราดีหัวใจก็เราดีนะคะอย่าลืมนะคะมารีนากับโอริตามินนะคะแล้วก็ตัวสแควร์ช่วยในเรื่องฮอร์โมนของท่านชายนะคะสำหรับผู้ชายช่วย ขยายหลอดเลือดผู้ชายที่หนกขาวไม่คันนะคะอย่าลืมนะคะสแควร์ช่วยได้แล้วก็ไม่มีแรงจะทำโอนะคะผู้ชายจะดูแล้วนะคะสามารถนะคะสแควร์ช่วยได้แล้วสำหรับผู้หญิงที่คันนะคะช่วยในเรื่องฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติปวดหลังปวดท้องปวดแอวงุดหงิด สามารถนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ผัวรักผัว ลงนะคะอย่าลืมนะคะคลิกค่ะนะคะช่วยได้เลยค่ะโอ้โหผัวไม่ไปไหนเลยค่ะอ่ะเราไปดูกรมต่อไปนะคะชุดต่อไปคือชุดดูแลผิวพรรณ ภายในสู่ภายนอกเลยค่ะโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะมันมีโคลา วี ขอสไลด์หน่อยจ้ะมันมีโคลาวีกับหมอคอลลาเจนเลยนะคะ สุดยอดมากๆค่ะดูแลผิวพรรณของเราก็จ้างใสมีออร่ามากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะโคลาวีกับหมอคอลลาเจนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นสเต็มเซลล์ดูแลเซลล์ของเราให้แข็งแรงนะคะเราแค่เตะเท ริมปากของเรานะทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นด้วยแล้วก็อีกอย่างก็ XOD More นะคะเมื่อกี้ก็พูดแล้วนะคะ เพราะว่าคนที่อยากสวยนะคะอย่าลืมนะคะให้ XOD More ช่วยดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพของคนนะคะเพราะว่ามันมีผัก125ชนิดหาสีด้วยกันค่ะทุกวันนี้เรากินไม่ได้หรอกค่ะแค่สีเดียวก็แทบก็กินไม่ได้เลยค่ะอ่ะเราไปดูกรมต่อไปนะคะกรมชุดนี้ก็ชุด body design โอ้โหเหมาะกับคนที่อยากมีหุ่นสวย fit firm โอ้โหสุดยอดมากๆผู้หญิงนะคะอย่าลืมนะคะทุกวันนี้ไม่มีใครอยาก นี่ราคาอยากขี้เลหรอกค่ะมีแต่คนอยากสวยสวยทั้งนั้นค่ะเซตนี้รับรองค่ะเห็นผลชัดเจนมันมี2เซตด้วยกันนะมันมีเซตเล็กกับเซตใหญ่นะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้หญิงนะคะอย่าลืมเดี๋ยวถ้าขี้เลนะไม่มีใครมองนะแต่ชุดนี้สามารถช่วยได้นะคะเรามาดูนะต่อไปก็มีโปรตีนด้วยนะคะ โปรตีนของเราคือ ที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อ จะมี2แบบด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นออโฟมันมี2รสชาติด้วยค่ะเป็นรสชาติช็อกโกแลตกับวานิลาทำมาจากโปรตีนแล้วก็เนื้อสัตว์ด้วยนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นกีฬาหรือคนที่อยากมีซิกแพคอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแต่อย่าลืมนะคะอย่าลืมออกกำลังกายนะคะถ้าทานออโฟไปแล้วนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นไฮโปรค่ะเหมาะสำหรับคนที่อายุสูง40ขึ้นไปนะคะถ้าเราอายุมากขึ้นคือทำให้สภาวะ กล้ามเนื้อของเราถดถอยใช่ไหมคะท่านที่มีอายุมากขึ้นนะจะรู้นะคะอย่าลืมนะคะให้โปรช่วยไปเติมนะคะกล้ามเนื้อที่เรากำลังถดถอยนะคะ เรามาดูชุดต่อไปคือชุดดูแลในเรื่องโรคเลยค่ะโรคนี่คือน่ากลัวมากๆเลยค่ะขอสไลด์หน่อยค่ะก็เป็นโนติคาแกนซ่านะคะโอ้อันนี้ก็น่ากลัวนะคะคือ ย้อนมาจาก cancer แปลว่ามะเร็งนะคะโอ้โห นี่ก็น่ากลัวมากๆทุกวันนี้โรคมะเร็งน่ากลัวมากๆเลยค่ะเหมาะกับคนที่ มีความเสี่ยงจะเป็นมะเร็งนะคะหรือคนที่เป็นแล้ว ก็ช่วยได้นะคะช่วยให้กระฉับกระเฉงช่วยรักษาแบบให้ firm ฟูเลยค่ะมากขึ้นคนที่ไม่เป็นก็สามารถทานได้ค่ะเราป้องกันนะคะดีกว่าก็รักษา ป้องกันมดน้อยรักษามดเยอะมากอะค่ะแล้วก็มีอีกตัวไปเป็นคู่กันเลยนะคะเป็นโนติกาโซลินยอมาเป็นอินซูลินนะคะชัดที่ชิดแก้วเป็นสะเดือนะคะเป็นคนที่ เป็นโรคเบาหวานนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบทานของหวานจัดๆนะ อย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะมีความเสี่ยงมากถ้าเราทานของหวานเยอะๆเดี๋ยวจะเป็นโรคเบาหวานนะคะเสี่ยงมากๆเลยค่ะสามารถเอา โนติกาโซลินทานได้เลยนะคะคนที่ไม่เป็นก็สามารถทานได้อ่ะเรามาดูกลุ่มที่สองความสวยความงามเลยโอ้ยกลุ่มนี้สุดยอดมากๆค่ะมี3ขั้นตอนเลยค่ะทำความสะอาดบำรุงแล้วก็เติมแต่งสีสันด้วยค่ะผู้หญิงอย่ายกสวยเดี๋ยวผู้ชายหล่อกว่านะอย่าลืมนะเดี๋ยวผู้ชายแซงไปผู้หญิงนะร้องไห้เลยนะ แต่ทุกวันนี้เราก็ต้องแต่งหน้านะท่านผู้หญิงอะแต่งหน้าทาปากแต่ เราทาปากแบบไหนให้ได้เงินนะคะแล้วผู้หญิงน่ะถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเลยค่ะเชื่อไหมผู้หญิงอ่ะถ้าเชื่อกด99มาหน่อยนึงนะคะท่านผู้หญิงนะคะถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเลยค่ะแต่เราทาหน้าทาปากแบบไหนให้ได้เงินนะคะกลุ่มนี้มันสุดยอดมากๆเลยค่ะแล้วก็ ท่านคุณหมอของเรานะท่านเชี่ยวชาญมากเพราะว่าท่านมีกล่าวคลินิกตั้งแต่แผงด้วยกันเลยค่ะกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เลยค่ะอดไม่ได้คนจนคนรวยคนไม่มีเงินคนจนขนาดไหนก็ต้องใช้ค่ะหัวจนเท้าใช้ตลอดเย็นเลยค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้เราก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมมีน้ำมีนกกิ้งค่ะมีโรออนมีจีน่ามีจิมอาบน้ำมีน้ำยาสระผมโอ้มีเยอะแยะมากแล้วก็ตัวที่ออกไหมน่ะมันดีมากๆเลยป้องกันโควิดได้ด้วยคือยาสีฟันเบนฟิเต้ของเราโอ้ตัวใหม่แล้วก็มีส่วนผสมจาก กระชายขาว แล้วก็ จากนั้น ยาทลายโจรด้วยค่ะมันป้องกันโควิด -19 ได้ด้วยนะคะแล้วก็มี เป็นยาสเปรย์แล้วก็ไอ้นั่นไอ้ก็ยาอมปากนะคะช่วยทำให้ปากของเราสะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมมั่นใจกับตัวเองมากขึ้นเลยนะคะเดี๋ยวยิ่งพูดกับแฟนเนี่ยโอ๊ยทำไมปากคนหอมหอมจังโอ้ยยิ่งหลักเมียเลยแม่ตื่นเช้ามาโอ๊ยทำไมปากคนหอมหอมจังอ่ะเรามาดูกลุ่มนี้ก็ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าบ้านเราสะอาดบ้านเราหอม คนในครอบครัวของเราจะมีความสุขมากเลยค่ะกลุ่มลิฟวิ่งโฮมแม่บ้านชอบซื้อพ่อบ้านชอบใช้เพราะว่าแม่บ้านชอบใช้พ่อบ้านซักผ้าหรือยังล้างจานหรือยังท่านผู้ชายรู้ไหมคะ และอันนี้กลุ่มนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะผงซักฟอกเลยค่ะ3พลังซักเลยนะคะที่ออกใหม่อย่างมากๆเลยค่ะเราแช่แค่20 นาทีเราซักมันประหยัดแรงเราด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำยาเป็นน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำยาซักผ้าเป็นน้ำแล้วก็น้ำยาผ้าขนมน้ำยาล้างจานของเราสุดยอดมากๆเลยค่ะไม่เหมือนน้ำยาล้างจานข้างนอกนะคะน้ำยาล้างจานข้างนอกล้างได้แค่จานแต่น้ำยาล้างจานของเรา ล้างได้ทุกอย่างค่ะล้างห้องน้ำถูพื้น อาบน้ำให้น้องมาน้องแมวแล้วก็ ดูไหมคะ ล้างรถไฟขาวให้มันเป็นไฟแดงเลยค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆค่ะล้างนี้ล้างผิงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างจากข้างนอกล้างผักผลไม้เพราะว่าผักผลไม้ของเรามีสารเคมีเยอะ เราแช่แค่5 นาทีแล้วก็ล้าง 3-4 รอบเราก็สามารถทานได้เรามาดูกลุ่มต่อไปกลุ่มโกนิมอลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับเกษตรกรมากๆเลยค่ะเราก็มี3อย่างนะคะก็เป็นทานฟอร์มซอยแล้วก็ทานฟอร์มโซด1ฟ้าสีเขียวแล้วก็ทานฟอร์มโซด2ฟ้าสีทองนะคะเรามาดูโซด1ของเราช่วยอะไรได้บ้างนะคะฟ้าสีเขียวนะคะ ช่วยเล็งต้นเล็งรากแล้วก็เล็งใบด้วยค่ะทำให้รากลงลึกทำให้ต้นแข็งแรงทำให้ใบสีเขียวสวยมากเลยนะคะแล้วก็โสด2นะคะ ฟ้าสีทองนะคะอะไรกับที่ เลขผลผลิตลูกใหญ่ยาวผลดกรสชาติหวานหอมสีสวยมากนะคะผู้ชายอย่าคิดไปถึงใสนะคะใหญ่ยาวอย่าคิดไปถึงยาวถึงโน้นนะคะเป็นหัวมันนะคะหัวมันแตงโมแตงกวานี่แหละค่ะโอ้สุดยอดมากๆมามันมีรูปภาพประกอบมาด้วยนะคะโอ้เห็นแล้วอยากกินมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่ที่ทำตอนสร้อยนะคะช่วยปรับปรุงดินเพราะว่าทุกวันนี้ดินของเรามีสารเคมีเยอะมากเลยค่ะ ทานฟอร์มซอยช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรได้เลยค่ะช่วยแก้ปัญหาดินทุกวันนี้เกษตรกรของเรา เวลาทำผลทำปลูกอันนี้ไม่ขึ้นผลผลิตได้น้อยก็อยากปุ้ยอยากปุ้ยแต่ไม่เคยมองเลยว่า ปัญหามันมาจากดินของเรา มันมีสารเคมีเยอะมากดินจืดดินเปรี้ยวดินเค็มโอ้มันเยอะมากอะมันทำให้เราปลูกอะไรไม่ขึ้น ผลผลิตก็น้อยมากทางฟอร์มซอยสามารถช่วยได้ค่ะเรามาดูกลุ่มต่อไปคือกลุ่มสุดท้ายเลยค่ะกลุ่มนี้ ไม่มีใครไม่ดื่มน้ำเลยค่ะ Smart Creation เป็นเครื่องทำน้ำแร่อาคอมแม็กเลยค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะเป็นมีแบบ เครื่องทำน้ำแร่อาคอมแม็กอยู่ในบ้านเครื่องนึงมันช่วยดูแลครอบครัวของเราได้ด้วยนะคะเราซื้อน้ำข้างนอกน้ำแร่นะขวดเดียว15 บาท เรากินได้แค่คนเดียวแต่เรา เครื่องอาคาเมในบ้านเครื่องเดียวเราสามารถดูแลคนในครอบครัวเราได้แล้วก็มันมี9ขั้นตอน3ตะกอนเลยนะที่ทำความสะอาดนะผลิตเป็นแบบผลิตมามันมีส่วนผสมเป็นน้ำด่างด้วยนะคะ สะอาดมากๆค่ะช่วยดูแลสุขภาพของเรากระดูกบำรุงสมองผิวพรรณของเราก็ช่วยดูแลสุขภาพ คนในบ้านของเราได้ดีมากๆเลยค่ะประหยัดเงินประหยัดเวลาด้วยลิตรแค่1 บาทเท่านั้นค่ะโอ้สุดยอดมากๆถ้าสินค้าของเราสุดยอดขอให้ทุกท่านในห้องนี้ กดหัวใจมาลั่วๆให้สินค้าของบริษัทของเราด้วยค่ะ